ข้อดีของฟิล์มอ่ะมันยังสามารถทำให้มีแสงลอดผ่านเข้ามาได้ทำให้บ้านสว่างขึ้นนั่นแหละตามที่คุณต้องการ แต่มันตัดพวกความร้อนพวกรังสีพวกอะไรไปแล้วแหละเยอะเลยคลิปนี้เดี๋ยวจะมาพูดถึงแสงแดดและความร้อนจากบ้านและกันว่าเราจะป้องกันได้ยังไงบ้าง
ครับ โอ้โหคุณมาบ้านผมทีไรเนี่ยมันก็จะเป็นบรรยากาศแบบสบายๆนะครับผมมายืนชมนกชมไม้ชมวิวตากแดดบรรยากาศยามเช้า
มีคอนเทนต์ทุกทีแล้วกัน โอ้โห เขาเรียกว่ารับวิตามินดีหน่อย
ครับผมแล้วคุณมายืนอย่างนี้ไม่ดึงม่านมันไม่ไม่ร้อนเหรอ
ผมขอบอกเลยว่า TheRoomMaker เนี่ยคนถามมาเยอะมาก
ครับ อ่า อ่า
เวลาที่แบบทำบ้านเราชอบทำบ้านสูงโปร่งมีกระจกเยอะๆแบบนี้
ครับ อ่า
แล้วเราจะบอบอกว่าร้อนไหม
มันไม่ร้อนใช่ไหมครับ
ขอตอบเลยว่าไม่ ไม่ ไม่
นี่คุณลงทุนขนาดนี้เลย
อันนี้ผิวไหม้ไง
ลงทุนขนาดนี้ลูกค้ามาดูเยอะแยะเลย
โดนแดด หัวเราะกันฮึ่มฮึ่มฮึ่มเลย แล้วที่ชอบคือทีมงานไม่มีห้ามกูสักคนเลยวันเนี้ย
เขาจะได้เข้าใจไงว่าเวลาเราตากแดดเนี่ยน่าจะเป็นยังไง
อ๋อ ใช่
ครับผมมันถึงขั้นนี้เลยครับ
เป็น <laughs> วันไม่ถึงขั้นนี้เราก็ทำให้ดูขำๆ
อันนี้ ขนาดแนบเตาบาร์บีคิวนี่ยังไม่ดำขนาดนี้เลย
อ่ะความร้อนกับบ้านตอนแรกเป็นของที่อยู่อาจจะเป็นแบบคนคนเราไม่ค่อย
ครับ กลัว
กลัวเท่าไหร่
กลัวกระจก
บางที TheRoomMaker ทำบ้านเนาะเราก็จะเห็นแบบ
ครับ
double space แบบนี้ double volume เราเห็นใช้กระจกเยอะๆคนพิมพ์มาถามแหละพี่พี่ไม่ร้อนเหรอวะอย่างเงี้ย
อืม ใช่ อ่า
ร้อนไหมครับ
ไม่ แต่มันมีวิธีป้องกัน
อ่านะครับคือเราจะบอกว่าการใช้กระจกแบบนี้
อ่า ครับ
บ้านเขาเรียกว่าบ้านสมัยใหม่เดี๋ยวนี้มักจะเน้นให้บ้านโปร่งโล่ง
ใช่ต้องการความโปร่งโล่งเอาแสงธรรมชาติเข้ามาเยอะแต่ในขณะเดียวกันมันก็ต้องแลกกับแสงแดด
อืม และความร้อนซึ่งคลิปนี้เดี๋ยวจะมาพูดถึงแสงแดดและความร้อนจากบ้านและกันว่าเราจะป้องกันได้ยังไงบ้างนะครับน่าจะได้ไม่ดำแบบนี้
อ่า
<laughs> คราวนี้มาพูดถึงแสงแดดและบ้านรีโนเวทก่อนว่าเอ๊ะแล้วทำไมเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ล่ะนะครับอย่างแรกอันเนี้ยตอนนี้เราอยู่ในบ้านของบ้านใครมาเนี่ย
ครับ อ่า จริงๆน่าจะเป็นธนาคาร
ยังไงครับ
ถ้าคุณไปดูชื่อเนี่ยจะจะมี
อ๋อชื่อชื่อยังอยู่ในธนาคารอยู่
ธนาคารเป็นเจ้าของ
<laughs> มาบ้านลูกพี่เราเองนะครับแล้วก็เอ๊ะอยากจะทำอะไรที่จะกันความร้อนได้เพราะบ้านเราก็จะเป็นบ้านที่มีช่องแสงเยอะเหมือนกัน
อ่า อืม ก่ออิฐกันได้ไหม
ก็ได้ไงก็แล้วแต่พี่แต่มันจะทึบนะ เออ
ห้ามหน่อยห้ามหน่อยเออมันเป็นหน้าบ้าน
เอาไม่เอาไม่ไม่ได้อ่าเป็นเป็นหน้าบ้านใช่ไหม
อ่ามันเป็นหน้าบ้านแล้วก็อย่างที่เรารู้กันว่าบ้านรีโนเวทเนี่ยไม่ใช่บ้านสร้างใหม่จากที่ดินเราไม่สามารถจะเลือกทิศทางของหน้าบ้านเนี่ยหันไปทางไหนได้
ครับ โอ้ตาย สมมุติถนนหน้าบ้านผ่านทางนี้เราจะไปทะลึ่งเอาหน้าบ้านไว้ตรงหลังบ้านก็ไม่ได้มันจะออกบ้านไม่ได้นั่นแหละจอดรถก็ไม่ได้อ่ะมันเลยเป็นปัญหาของบ้านรีโนเวทแทบทุกหลังนะนะครับว่า
ครับ ใช่ ใช่ ครับ อืม ไม่สามารถที่จะเลือกทิศทางได้ครับผม
ใช่นะครับเอาเรียกง่ายๆถ้าเป็นหมู่บ้านใหม่ขึ้นจากที่ดินใหม่
อืม
สถาปนิกวิศวกรเขาก็สามารถดู
ยังพอวางผังได้วางลายถนนวางอะไรได้ครับ
อ่า อ๋อหรือว่าแบบดูว่าเอ๊ะทิศทางแดดเป็นยังไงก็หลีกเลี่ยงไปซะคราวนี้ก็คือรีโนเวทต้องแก้ไขไปตามสภาพอย่างต่อมาสิ่งที่ได้จากการใช้กระจกก็คือความโปร่งโล่งใช่ไหม
อ่า อืม อันนั้นคือข้อดีโปร่งโล่งมองออกไปแล้วก็เห็นนะครับบรรยากาศข้างนอก
อืมไม่ทึบตัน
จริงๆมันก็ต้องแลกกันกับความไม่เป็นส่วนตัวคือข้างนอกอาจจะมองเข้ามาเห็น
อ๋อ เออใช่ใช่ใช่
เราก็แก้ไปในเบื้องต้นโดยการที่แบบว่ามีต้นไม้มีสกรีนไปไประดับหนึ่งแล้วแต่ว่าด้วยความที่เป็น
อ่าฮะอ่าฮะ
double space เนี่ยแดดมันลงปัญหาของตรงนี้ก็คือว่าตอนเช้าเนี่ยผมไม่เคยจะได้ดูรายการคุณสรยุทธ์เลย เพราะว่า reflect แดดมันจะลงกลางทีวี
อย่างนี้เลยเหรออย่างนี้อย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่อย่างนี้เลยนะครับผมแล้วก็
อ่าแล้วก็ร้อนด้วย
อ่าตอนเย็นเนี่ยประมาณสี่ห้าโมงเนี่ยไม่เคยดูรายการกระจกหกด้านเลย
อ่ะ
กระจกหกด้าน
โอ้โห
<laughs>
โอ้คุณนี่คุณสมัยคุณนี่รุ่นไหนเนี่ย
โอ้ ก็เอาเป็นว่าสรุป
น่าจะห้าสิบอัพนะครับผม
<laughs> สรุปว่าพื้นที่ตรงนี้มันใช้ไม่ได้บางช่วงเวลานั่นแหละ
บางช่วงเวลาพอมันสูงเนี่ยอาจจะเลือกติดม่านเนี่ยแค่บางจุดก็คืออย่างด้านล่างเนี่ยติดได้
อ่ะติดไปแล้ว
อ่าแต่ด้านบนเนี่ยไม่อยากจะติดเพราะว่าถ้าติดเนี่ยสายม่านมันจะยาวคุณมายืนติดจะรู้สึกเหมือนเคารพธงชาติไทยก็เลยยังไม่ได้ติดอ่ามันก็เลยเกิดปัญหานะครับแสงก็
อือฮึ
reflect ลงมา
บางทีใช้ม่านบางบ้านก็ไม่ตอบโจทย์นะครับคือมันก็จะเสียข้อดีอย่างที่เราบอกไปอ่ะถ้ามานั่งมานั่งเปิดปิดม่านมันก็จะเสียความโปร่งโล่งไปอยู่ดีแล้วจะทำไปทำไมปัญหาของบ้านหลังนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับมันจะคล้ายๆกับทาวน์เฮาส์ได้ไหมคืออันนี้เป็นบ้านเหมือนบ้านเดี่ยวก็จริงแต่เดี๋ยวจะงงเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นบ้านแฝดอ่ะพอเป็นบ้านแฝดปุ๊บถ้าคุณอยากจะได้ความโปร่งโล่งอยากจะเจาะหน้าต่างเจาะกระจกมันเสียผนังด้านหนึ่งไปเลยไม่สามารถเจาะช่องได้เลยจำเป็นจะต้องใช้กระจกแบบนี้
ครับ ใช่ ครับ อืม ครับ อืม อ่าเราต้องดึงแสงเข้าให้มากที่สุดนะครับเพื่อไม่ให้บ้านข้างในเนี่ยมันทึบ
อืม โอเคข้อเสียครับของแสงแดดนอกจากความร้อนเรารู้อยู่แล้วว่าพอเราตากแดดนานๆ
ครับ อืม
เรามักจะผิวเสียผิวหมองคล้ำหรือว่าตาเนี่ยก็จะแบบเหมือนกับเสื่อมได้โดนรังสีโดนอะไรคือตอนแรกคนไทยไม่ค่อยตื่นตัวอาจจะไปติดฟิล์มกันในรถถูกไหมพอมากับบ้านเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเออบางทีแบบฉันชิลๆอยู่บ้านฉันก็ไม่เห็นจำเป็นต้องกังวลก็ได้แต่บ้านนี่แหละอันตรายบางทีคุณผู้หญิงก็ไม่รู้ก็คือว่าวันหยุดพักผ่อนอยากจะพักหน้าไม่โบ๊ะไม่ต้องมีการรองพื้นไม่ต้องมีการทาครีมกันแดดอยู่บ้านนั่งแผ่ไปเลยแล้วสุดท้ายก็คือ
เป็นมะเร็ง ครับ อืมอืม อือฮึ ครับ อ่า ตรงนี้เลย
ดำอยู่ดีแล้วในแง่ของบ้านล่ะมันมีเรื่องอะไรบ้างแอร์ไหม
ครับ เครื่องปรับอากาศเวลาแสงแดดที่มันเข้ามา over ก็ทำให้เครื่องปรับอากาศเนี่ยมันไม่ตัด
คุณซื้อเฟอร์นิเจอร์มาผมมองดูก็หลายหลายหลายตังค์นะ
โอ้โห แดดเลียเลยตัวนี้ผมนี่
ไหน
นี่อุ้ยฝุ่น
อ๋อตัวนู้นแดดเลียไปแล้ว
ใช่มันก็จะมีอ่ะสมมุติเราเราเห็นเนี่ยโต๊ะเนี่ยมาพร้อมกันแต่มันก็อาจจะมีความซีด
อืม เฟอร์นิเจอร์นอกนั้นก็จะมีแบบพุทเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นไม้หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ อ่าอันนี้นี่แบบว่าเป็นคอนโซลยาวเลยแต่ซีดมุมเดียว
อ่า
ซีดริม
<laughs> ใครใช้พวกผ้าบูใครใช้เป็นวอลเปเปอร์เสื่อมแน่นอนเสื่อมไวแน่นอนนะครับ
ครับ อืม เอ้ยเดี๋ยวเราสลับที่กันเดี๋ยวคุณต้องทาด้านนี้นะอ่า
อ๋อ อย่างนี้ต้องอย่างนี้เหรอ
อ่าต้องอย่างนี้แดดลงแดดลง
ต้องอย่างนี้ตลอดนะเอาคุณผู้ชมก็พอจะรู้อยู่แล้วว่าการป้องกันแสงแดดมันทำได้ยังไงบ้างติดม่านก็ได้ปลูกต้นไม้ใหญ่ๆข้างนอกก็ได้แต่มันไม่ใช่จะกันได้เสมอไปวันนี้เราเลยมาเสนอไอเดียอีกหนึ่งไอเดียแล้วกันนะครับที่ช่วยกันความร้อนนั่นคือการติดฟิล์มช่วยกรองแสงที่กระจกนั่นเองนะครับจาก
อืม อ่าฮะ ครับ ครับ อืม ครับผม
Infinity Film นั่นเอง
อ่า
อ่า เราจะมาดูก่อนว่าเอ๊ะแล้วก่อนเราจะติดฟิล์มอ่ะเราก็จะมีมีการเล็งไหมเราไม่ใช่จะไปติดทุกมุมของบ้านถูกไหม
ใช่ใช่มันมันจะเปลืองก็ดูว่าแดดมันลงฝั่งไหน
อ่ะ อ่ะฮะ
นะครับผมเราก็จะเลือกติดเป็นโซนๆไปก็ได้โอเค
อ่ะอ่ะโอเคตรงนี้เป็นโถนั่งเล่น double space ติดแน่นอน
ครับอันนี้คือไฮไลท์ต้องติดเลยเพราะว่าผมจะได้ดูสรยุทธ์กับกระจกหกด้านได้
อืม
สักทีหนึ่งนะครับผม
อ่ะตรงไหนมีตรงไหนอีก
อ่า ก็จะมีส่วนฝั่งนี้ก็คืออยู่ในซีกเดียวกันนะครับผม
อ่า ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นห้องกึ่งกึ่งเวิร์กช็อปแล้วกันนะมันจะมีภาพก่อนหน้านี้ก็จะเป็นภาพห้องอะไรโอ้โหแขวนกีตงกีตาร์แขวน
อืม อ่ากีอ่ามีกีตาร์มีทำงานปั้นทำงาน
เป็น
paint อะไรก็ตรงนี้
อ่าเป็นห้องที่เปลี่ยนไปได้เรื่อยๆแต่ห้องนี้ก็จะพอมีแสงเยอะๆมันก็ใช้งานไม่ค่อยได้จริง
ครับ อืม ใช่มันก็จะเข้าทางนี้ก็
ตรงนี้นะครับบ้านคุณผู้ชมก็มีประตูกระจกสไลด์แบบนี้ก็สามารถติดได้เนาะง่ายๆทิศตรงนี้นะครับโดนแดดเต็มๆอย่างเงี้ยติดได้แต่มันจะมีพื้นที่ด้านบนที่เป็นการเจาะช่องแสงเรียกว่าช่องวอยนั่นแหละอยู่ตรงกลางบ้าน
อืม ครับ ครับ อ่า อ่าเป็นโถงใช่เป็นโถงกลางบ้านซึ่งแดดตรงนั้นก็จะเข้าจัดเกินไป
อ่าฮะ
ครับ
โอเคแล้วก็จะติดพื้นที่กันประมาณนี้ครับ
ครับผม
แม้ว่าวันนี้ผมจะดูน่าเชื่อถือขนาดไหนนะครับสักเพียงใดนะวันนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับความร้อนและกันและการป้องกันความร้อนให้กับบ้านนะครับเราจะมาติดฟิล์มกรองแสงที่กระจกนั่นเองนะครับที่ช่วยลดความร้อนจาก
อ่า ครับผม อ่าฮะ ครับ อืม
Infinity Film นั่นเองซึ่งฟิล์มจาก
อ่า
Infinity Film ตัวนี้นะครับเราจะเลือกมาเป็นรุ่นที่เรียกว่าพรีเมียมหน่อยแล้วกันเราเรียกว่า
อ่าครับ อ่า
UV PREMIUM นั่นเองนะครับ
ครับผม
ยู วี พี นั่นแหละคราวนี้ตอนแรกถ้าเราย้อนไปเรื่องเกี่ยวกับฟิล์มติดพวกอาคารอะไรอย่างเงี้ยผมจะนึกถึงสุวรรณภูมิ
มันก็จะเป็นแบบฟิล์มสมัยก่อน
อ๋อมืดๆทึมๆหน่อยตัว
เอ่อก่อนมันจะเป็นพวกโลหะหนักมันใช้วิธีการแบบสะท้อนความร้อน
มันจะมีสารโลหะอยู่ในตัวเนื้อฟิล์มเพื่อเป็นการสะท้อนความร้อนนั่นเอง
อ่าแต่ปัจจุบันเนี่ยเนื้อฟิล์มมันออกจะเป็นลักษณะที่เป็นพวกเซรามิก
เซรามิกก็คือดีอย่างนะครับถ้าเราทำแบบตัวเนี้ยของ Infinity Film เนี่ยเขาจะเรียกว่านาโนเซรามิกนั่นเองนะครับทำให้เซรามิกมีเนื้อที่เล็กลงในระดับนาโน
อือฮึ อ่า
ข้อดีมันคือสมมติเวลาเหมือนคุณเอาจานเซรามิกอะไรไปเข้าไมโครเวฟไปไปใส่อาหารร้อนอ่ะมันก็จะมีความร้อนสะสมอยู่แต่ถ้าพอคุณทำเป็นอนุภาคนาโน
อือฮึ ครับ อืม
มันก็เวลาเขารับความร้อนมามันก็จะรับความร้อนได้ดีขึ้นและกระจายออกไปได้ง่ายขึ้นมันจะทำให้ตัวฟิล์มตัวกระจกคุณอ่ะไม่อมความร้อนนั่นแหละเอาง่ายๆ
ครับ อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือว่าบางทีเนี่ยกัน ยู วี ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแต่ว่ามันไม่มืดดำเหมือนสมัยก่อนละ
อืม ก็จะมีความเข้มให้เลือกกันอยู่หลายความเข้มเลยนะครับใช่หลายระดับนะครับตั้งแต่
หลายระดับด้วยกัน
สามสิบ หกสิบ แปดสิบ ไปถึง เก้าสิบห้านะก็ไปดูตัวอย่างเอาละกันเราจะไปดูวิธีการติดตั้งกันซึ่งแน่นอนว่าสะดวกรวดเร็วง่ายดายมากนะครับไม่ต้องมาเจาะไม่ต้องมาทำอะไรแล้ว
อืม อ่า อ่าครับผม
เอาละตอนนี้นะครับไหนๆเราก็มาพูดถึงเกี่ยวกับความร้อนใช่ไหมครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณจุ๊บนะครับนี่สวัสดีครับเอาสวัสดีครับเดี๋ยวคุณจุ๊บจะมาอธิบายเรื่องการทำงานของความร้อนและการติดฟิล์มแบบนี้มันช่วยได้ยังไงละกันการที่เราจะไปทดสอบแสงอาทิตย์กันเนี่ยมันก็จะค่อนข้างยากเพราะแสงก็จะขยับไปเรื่อยๆอุณหภูมิตอน่เช้าตอนบ่ายจะไม่เท่ากัน
สวัสดีค่ะ ใช ค่ะ
อันนี้เราเลยจำลองอะไรมา
จะเป็นการจำลองแสงแดดนะคะอุณหภูมิเรื่องของอินฟราเรดค่ะ
ครับ ซึ่งเจ้าตัวเครื่องนี้มันก็คือการจำลอง พระอาทิตย์มานั่นแหละมันก็จะมีทั้งความร้อนแล้วก็จะมีทั้งรังสีอะไรต่างๆที่แผ่ออกมาแล้วพอเราแบ่งซ้ายขวาแบบนี้เราก็คือเป็นการเปรียบเทียบนั่นแหละตอนนี้เราได้เปิดเครื่องไปแล้วถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ แสงแดดจำลองนะคะตัวนี้
แดงๆมาเลยนะครับนี่อ่ะ
ค่ะมาแล้วค่ะอุณหภูมิทุกอย่างจะเหมือนการที่เราโดนแสงแดดจริงๆนะคะซึ่งจะมีรังสีด้วย
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวต้องบอกว่าตอนนี้เราถ่ายแบบเปิดแอร์นะอุณหภูมิมันจะอยู่ที่ปกติมันจะประมาณยี่สิบห้าเพราะแอร์นะตอนนี้อุณหภูมิจะค่อยๆสูงขึ้นไปเรื่อยๆสังเกตได้ง่ายๆว่าในหนึ่งนาทีนี้อุณหภูมิแบบกระจกปกติอะครับมันจะสูงขึ้นไปมากกว่าและสามสิบสองและตัววัดอุณหภูมิเขาวัดจากตรงไหน
ค่ะ ค่ะวัดจะอยู่ด้านล่างเลยนะคะ
ตัว
สามารถเอามือลงไปอังได้เลยค่ะ
อ๋อเอออุ่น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 โอเคอุ่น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 
อ่าอุ่นๆใช่ค่ะจะรู้สึกว่าเหมือนเราโดนแสงแดดจริง
อ่าอ๋ออุ่นจริงอุ่นจริงแต่อันนี้คือ
นะคะใช่ค่ะ แล้วก็กระจกจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นค่ะ
อ่าอ๋อเออเออนี่อันนี้อันนี้อยู่ได้สบายอันนี้อยู่ได้สบาย
อ่า เหมือนเหมือนโดนอ่าใช่ใช่ โอเคตัดแล้วหลังจากที่ความร้อนขึ้นเอ่อ
โอเค ครับ
พอสมควรแล้วเอ่อเครื่องจะมีการตัดเองในตัว
ครับ เฮ้ยเจ๋ง
นะคะ ซึ่งเราก็จะมาดูอุณหภูมิเปรียบเทียบได้เลยนะคะ
โอเค โอ้โหจากก็คืออุณหภูมิแบบกระจกทั่วไปนะครับคิดซะว่าเนี่ยโอ้โหมันก็เป็นอุณหภูมิตอนแดดจัดคุณผู้ชมประมาณสามสิบเจ็ดองศาแต่ถ้ามีการติด
อ่า ใช่ ค่ะ
Infinity Film ไปมันก็จะอยู่ที่ประมาณยี่สิบเจ็ดองศาต่างกันอยู่ที่สิบองศาเลยทีเดียว
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้กันได้เยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
มาที่ตัวนี้ดีกว่าหัวใจสำคัญตัวนี้มีไว้ทำอะไรบ้างนะครับเห็นมีสามค่า
อ่า ค่ะ ก็คือตอนนี้จะวัดค่า ยู วี สี่ร้อย รังสี ยู วี สี่ร้อย นะคะ
อ่าตัวนี้ค่าบนสุดสีฟ้าน้ำเงิน่ตัวต่อมาครับตัวสีแดงไอ
ใช ค่ะค่าไอ
อาร์อาร์
อาร์ อาร์ จะเป็นค่าอินฟราเรดนะคะ
อินฟราเรดอ๋อก็คือเป็นเกี่ยวกับรังสีแหละ
อ่า ตัว วี แอล ค่ะ
ครับ
ตัว วี แอล นี่ก็คือจะเป็นการที่ความเข้มของฟิล์ม
อ๋อก็คือ
ใช
บีแอล
่
เนี่ยคือเป็นเกี่ยวกับเรื่องความเข้มของฟิล์มว่าเอ๊ะเราใช้ฟิล์ม
ใช่ค่ะแสงแดดจะผ่านเข้ามาได้เท่าไหร่
อ๋อใช้ให้ดูเลยดีกว่านะครับว่าเอ๊ะจะยังไงเขาทำงานกันยังไงเนี่ย
ได้เลยค่ะ ค่ะตอนนี้จุ๊บจะใช้รุ่น UV PREMIUM นะคะ ซึ่งเป็น เอ่อ ความเข้ม หกสิบ นะคะ
อ่า
ลองเทสให้ดูก่อน
ได้เลย ชิบ ให้ยะ
อ่า
อ่าเดี๋ยวมาอธิบายกันอย่างนี้คุณผู้ชมเอาง่ายๆคือ ยู วี สี่ร้อยเนี่ยเป็น ยู วี ค่า ยู วี ที่สูงที่สุดแหละนะครับ
ค่ะ
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เนี่ยแปลว่าต้องเอาไปหักลบกันหนึ่งร้อยนั่นแหละก็คือกันได้
ใช่ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าท่องง่ายๆอย่างนี้นะครับต่อมา
ค่ะ
ไอ อาร์ อาร์ อยู่ที่ สี่จุดเจ็ด แปลว่าตัวนี้สามารถกันรังสีได้
ใช่ค่ะ
นะครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยสี่จุดเจ็ด
เอ่อประมาณเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
ใช
โอ้โหซึ่งถือ่ว่าสูงมากนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือความเข้มที่เอาไปหักล้างกับตัวฟิล์มที่เราติด
สูงมาก เอ่อ อันนี้จะเป็นเหมือนกับว่าเวลาแสงแดดเข้ามาแสงจะส่องผ่านได้ประมาณเท่าไหร่นะคะ
อ่าโอเคนะครับการที่ทำแบบนี้ก็จะสามารถทำให้คุณผู้ชมคำนวณได้นั่นแหละนะครับแล้วมีแน่ใจว่าเอ๊ะจะกันรังสีอะไรยังไงเท่าไหร่ดีแต่ผมขอเปรียบเทียบอย่างนี้ให้ดูกันชัดๆไปเลยดีกว่าจำตัวเลขนี้ไว้นะถ้าคุณไม่ติดล่ะถ้าผมใช้เป็นกระจกธรรมดาค่าก็จะเป็นตัวเลขเหล่านี้เลย
ใช่ค่ะ อ่า
ชึบ ความแตกต่างจากกระจกธรรมดาทั่วไปเนี่ยคือคุณผู้ชมมันกัน ยู วี ยู วี ได้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะอันนี้มันกันได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ คุณคือถ้าคุณไม่ติดฟิล์มใดๆเลย
ใช่ค่ะ
คุณโดนรังสีเต็มๆแน่นอนนะอันนี้ก็เป็นไอเดียของการวัดค่าแสงแดดคร่าวๆแล้วกันแต่ถ้าคุณผู้ชมจะไปใช้กับบ้านเอาจริงๆก็ดูแค่อะไรอะกันความร้อนได้ไหมกันรังสียู
เต็มๆเลย ใช่ ใช่ค่ะ
วี ได้ไหมแค่นั้นพอแล้ว
ได้เท่าไหร่ใช่ค่ะ
เนาะโอเคนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณจุ๊บสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ
คำถามสุดท้ายครับมีแฟนหรือยังครับเนี่ย
ยังเลยค่ะ
ตามนั้นครับ
ติดต่อเข้ามาได้ที่รายการนะคะ ไม่ใช่
พิมพ์ inbox เข้ามานะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผ่านไปแค่เท่าไหร่ชั่วโมงกว่าเอง
อ่ามันติดง่ายอยู่แล้วครับฟิล์มบนกระจกครับผม
มันติดง่ายอยู่แล้ว อ่านะครับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับว่าโอ้โหกลัวเรื่องความร้อนกลัวเรื่องแสงแดดกลัวยุ่งยากอ่ะติดตัวนี้แน่นอน
อ่า ครับ
เราอธิบายอย่างนี้ก่อนดีกว่า ตรงนี้มันคือมุมที่เป็นโถงทางเดิน
อ่าเป็นโถงบันได
เข้าไปในห้องนอนห้องนอนหนึ่ง
อ่าฮะ
คืออย่างนี้นะสมมติอันเนี้ยมันมีช่องอันนึง อันนี้จะเป็นแสงจริง
อ่าฮะ
อันนี้เป็นแสงภายใน พี่ลองเอามืออย่างนี้ มือซ้ายกับมือขวา เห็นชัดเลย
อ่า
เห็นไหมรู้สึกไหม
อ่ามันก็จะกรองแสงแดดได้เข้ามาประมาณหนึ่ง
เออคือคือรู้สึกไม่ร้อนเลยอันเนี้ยก็แปลกดี
อ่าฮะ
นะครับคือข้อดีของฟิล์มอ่ะคือมันยังสามารถทำให้มีแสงลอดผ่านเข้ามาได้ทำให้บ้านสว่างขึ้นนั่นแหละตามที่คุณต้องการ
อืม
แต่มันตัดพวกความร้อนพวกรังสีพวกอะไรไปแล้วแหละเยอะเลยอ่านี่นะครับก็นี่เป็นมุมโถงเนาะเดี๋ยวพาไปดูมุมอื่นๆที่เราติดกันดีกว่าว่าเป็นยังไง
ครับ อ่ะไปดูข้างล่างกันครับผม
ไป เอาละจากด้านบนเราพาไปดูพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งแล้วกัน
อ่า ครับผม
ถ้าคุณผู้ชมไม่ได้อยากจะติดฟิล์มกันความร้อนอย่างเดียว คุณอยากจะได้ฟิล์มที่เป็นแบบกั้นส่วน ปิดบังความไม่เรียบร้อยทำอ่าไล่
อันนี้ก็จะลายแบบทึบข้างล่างแล้วก็เป็นกราเดียนไล่ขึ้นมาแล้วก็มาจางข้างบน
อ่า สวยงามสวยงามคืออย่างเงี้ยคือบางทีคุณไปติดทึบทั้งหมดมันก็จะดูแบบเขินๆไปเป็นห้องประชุมไปอ่าแต่อันเนี้ยมันก็จะมีดีไซน์นั่นแหละ
ครับ อ่าดูอึดอัดเกินไปครับผม อ่า
อ่าก็สามารถเลือกได้
แล้วก็พรางตาขึ้นมานิดนึง
ใช่นะครับอ่าก็จะมีความสวยงามอ่าอันนี้เป็นฟิล์มเขาเรียกฟิล์มตกแต่งนั่นเอง
ครับ ครับผม
นะครับแต่เราไปดูตรงในพื้นที่ตรงนี้เราก็ติดเหมือนกัน
อ่าอันนี้ก็คือใช้วิธีติดเอ่อเป็นฟิล์มชนิดเดียวกัน
อ่าอันนี้เป็นฟิล์มกันความร้อนนะครับคือเอาง่ายๆผมว่ายืนอยู่แล้วรู้สึกไม่ร้อนอ่ะ
ครับ อ่า
เนี่ยตากไปเลยแล้วถ้าบางทีนี่แม่บ้านนี่นี่
อุปกรณ์สำนักงานนะครับผม
อุปกรณ์สำนักงานอ่ะประจำบ้าน
ใช่
อ่าอันนี้ยังใช้กันอยู่เนี่ยปะเป็นของ
ใช่ วินเทจเป็นของแต่งบ้านแบบวินเทจนะครับ
อ๋อโอเค <laughs> อ่าเนี้ยคืออะไรง่ายว่าห้องเนี้ยมันจะมีรูปหนึ่งแล้วกันก็คือแบบเป็นทั้งอะไรนะห้องสะสมกีตาร์
อืม อือฮึ
บางทีฮิตจักรยานก็เปลี่ยนเป็นห้องจักรยานเปลี่ยนไปเรื่อยอ่ะอย่างนี้ดีกว่า
ครับ เป็นห้องกิจกรรมที่มันจะเปลี่ยนไปตาม
อ่า
เอ่อยุคสมัยนิยมครับผม
อ่าแล้วบางทีมันอาจจะต้องมีกิจกรรมบางอย่างที่ต้องแบบเปิดแสงเข้าเยอะๆหรืออะไรเงี้ยก็สามารถทำห้องนี้ได้นะครับอ่านี่ก็เป็นอีกมุมนึงเนาะมีความสวยงามทีเดียว
อ่าฮะ ครับ อืม เฮ้ย
เย็น
คุณอย่าแบบหันมาแล้วหน้าดำครึ่งนึงไม่เอานะเฮ้ยอ๋อ
ไม่มีไม่ดำนี่ดูนี่นี่ วัดได้เลย
ไปล้างมาแล้ว
<laughs> ไม่ใช่ก็คือเนี่ย
ไปล้างแดดออกจากหน้าแล้ว
<laughs> ก็คือเนี่ยทำให้เรารู้สึกอุ่นใจได้มากขึ้นแล้วกัน
อ่า
การติดตั้งเนี่ยค่อนข้างจะง่ายสะดวกรวดเร็วมากเหมือนการติดฟิล์มกระจกทั่วไปเลยนะครับคือเนื้อฟิล์มเนี่ยเขามาเป็นสำเร็จรูปอยู่แล้วมีกาวมันในตัวมันอยู่แล้ว
อือหือ แต่ว่าเหมือนเราจะต้องบอกขนาดไปไหม
ใช่ใช่ก่อนการติดตั้งอาจจะต้องมีการวัดขนาดไปหน่อยนะครับวัดขนาดกรอบด้านในนะครับไม่ใช่วัดขนาดกรอบวงกบ
อือหือ อ่าเพื่อที่ว่าเขาจะตัดมาให้พอดีเลย
อ่ะใกล้เคียงเอาให้ใกล้เคียงก่อนนะครับจากนั้นเขาจะมี
ครับ
service อะไรดูแลเราบ้างนะครับจะมีบริการติดตั้งนะครับทั้งในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับก็จะมีการสำรวจหน้างานนะครับฟรีนะครับแล้วก็จะดูแล
อืม ครับ
service ไปเลยอย่างเงี้ยได้เลยนะตัวฟิล์มเนี่ยมีอายุประมาณสิบห้าปีนะครับโอ้โหลืมแล้วมั้งสิบห้าปีเนี่ยติดลืมอ่ะอ่ะแต่ถ้าเอาแบบรับประกันก็คือว่าเขาจะมีการรับประกันตัวฟิล์มให้เนี่ยอยู่ที่สิบปีอ่ะและรับประกันการติดตั้งอยู่ที่หนึ่งปี
อ่า อืม อ่าฮะ ครับ
อ่านะครับก็เป็นเขาเรียกว่าอีกตัวช่วยดีๆแล้วกันเพราะว่าโหจะมานั่งติดฟิล์มมันเองเนี่ยก็เหนื่อยนะอ่าเสียเวลา
เสียเวลาใช่บางทีไม่มีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือก็จะทำให้มันทำงานยากแล้วก็ไม่เรียบร้อยด้วย
ถูกต้องนะครับอ่ะก็สามารถไปลองเรียกใช้ดูได้นะครับก็คือเราจะมาพูดสรุปกันอย่างนี้ดีกว่าคุณผู้ชมว่าเรื่องเกี่ยวกับความร้อนผมเชื่อว่าคุณดูอยู่คุณทำบ้านอยู่คุณก็รู้สึกว่าเออบ้านมันร้อนแล้วจะทำยังไงได้บ้างอ่ะวันนี้เป็น
ครับ อือฮึ
เสนออีกตัวช่วยหนึ่งแล้วกัน
โอ้ยนี้รู้สึกเย็นขึ้นเยอะนะเมื่อกี้ผมไปเร่งแอร์
ใช่ยังไง เร่ง
เร่งแอร์มาอืมเย็นเลยสบาย
อ่าคือมันคนละอย่างคุณผู้ชมคือจะทำให้ยังไงเราประหยัดแอร์ไปได้
ครับ
คือในในเชิงของการประหยัดแอร์นะบางทีอุณหภูมิมันลดไป สาม สี่ ห้า องศาแบบนี้นะครับบางทีมนุษย์ไม่ค่อยรู้สึกเนาะ
อืม อือฮึ
เออเราอยู่เงี้ยสมมติบางทีอุณหภูมิแบบลดจากเท่าไหร่อ่ะสามสิบเป็นยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ดอะไรเงี้ยเออ
อ่าแต่ในเชิงเทคนิคในเครื่องปรับอากาศเนี่ยอ่ามันมันมีมันมีเอฟเฟกต์อยู่แล้วครับในเรื่องการทำงาน
อ่าในเชิงช่าง อ่ามีผลชัดเจนเลย เอาล่ะดูคลิปนี้มาขนาดนี้แล้วครับแหมเริ่มสนใจและอยากจะติดฟิล์มง่ายๆแบบนี้บ้างนะครับสามารถเข้าไปปรึกษาได้นะครับ
อืม
Infinity Film
ครับ
ก็สามารถดูที่ Facebook ได้นะครับเดี๋ยวเราทิ้งแคปชั่นไว้ใต้ด้วยคุณก็ไปกดของง่ายๆนะหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ไปได้เลยนะครับผมว่าได้ไอเดียเต็มๆเนาะกับการป้องกันความร้อนให้กับบ้านของคุณและกันนะครับนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ดีๆจาก
อ่าฮะ ครับ ครับ อ่าฮะ
Infinity Film นะกันนะครับเป็นฟิล์มกันความร้อนคุณภาพสูงนะครับเกรดพรีเมียมเพื่อสุขภาพและความสุขของคุณ
ครับผม โอ้โห
และครอบครัวครับ
อ่านพูดได้เหมือนท่องขึ้นใจครับผมเหมือนไม่ได้อ่านเลย
สุดยอดครับเพราะผมอ่านผมอ่านอยู่ใต้กล้องนั่นแหละครับคุณผู้ชมสามารถไปเลือกหาเลือกใช้กันมาได้นะครับเข้าไปปรึกษาเขาได้นะครับที่
อ๋อ
search Facebook ไปก็ได้ผมก็เจอเขาใน
ครับ
Facebook นั่นแหละนะครับ Infinity Solar Film นั่นเองนะครับ
อ่า ครับผม เริ่ม
เริ่มมา
เริ่มมาก็อันนี้เดี๋ยว
มาชัดเลยเหรอ
นี่ทำไมไม่ทาอย่างอื่นกันนะเล่นเป็นขนแมวก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พ่อตรงเบ้าตาด้วยดิเนี่ย
ก็ใช่ไง งั้นจะเป็นแพนด้านะ
เดี๋ยวไม่จริงเหรอ
เดี๋ยวไม่เนียนนะ ได้ค่าตัวอย่างนี้